แบบนั้นโอเค
พูดอ้าปากงับงับ
โอเคโอเคแบบนี้ focus โอเคหนึ่งสองสามโอ้เยี่ยมโอเคอีกครั้งโอเคหนึ่งสองสามโอเคและครั้งนี้พูดว่าน้องรักพี่กลับมาที่โบสถ์ได้ไหมแบบ
พูด
ผมรักเขามากโอเคพูดเลยพูดออกเสียงโอเคอ่าอ่า
ออกเสียงเลยพูดออกเสียง พูดเลย
perfect โอเค here we go หนึ่งสองสาม
น้องรักพี่ กลับมาที่โบสถ์ได้ไหม
Perfect. Okay. I think we're good with everything here at the house.
All right.
เสร็จแล้วเราจะ